อันนี้นะคะก็เป็นสู่ขวัญแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาผูกข้อไม้ข้อมือนะคะนะนะคะ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ ก็ผูกให้นะคะ กับเจ้าสาวนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าพิธีสู่ขวัญแล้วนะคะครูชูก็พาบรรยากาศมา วับใจให้ชมนะคะ นี่นะคะผูกแขนแล้วนะคะ แขนรับขวัญเจ้าสาวนะคะ นี่นะคะ สวยสดงดงามเลยนะคะคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาผูกแขนนะคะเขาเรียกว่าผูกแขนนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมนี่นะคะ อ่านี่นะคะ อ่านะคะผูกแขนแล้วนะคะ ทางเจ้าบ่าวนะคะ หรือทางญาติเจ้าบ่าวนะคะ ญาติเจ้าบ่าวก็ผูกแขนให้กับเจ้าสาวรับขวัญนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือ แม่ เจ้าบ่าวนะคะ แม่เจ้าบ่าวนะคะ ก็ทำพิธี รับขวัญนะคะ รับขวัญเจ้าสาวนะคะ ตอนนี้นะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะนี่นะคะ ค่ะภาพบรรยากาศรับขวัญนะคะ มา ร่วมงานนะคะ เรียกขวัญแล้วเรียกขวัญแล้วนะคะ นี่นะคะ ของวัฒนธรรมที่ดีงาม และเป็นประเพณีที่ดีงามนะคะ ของชุมชนลาวเวียงนะคะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ของชุมชนลาวเวียงนะคะ ซึ่งสร้างความประทับใจให้แขกที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะที่หมู่บ้านหนองขามนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ ความประทับใจสวยๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็เรียกว่าสู่ขวัญนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้สู่ขวัญนะคะก็เรียกสู่ขวัญให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ที่เข้าร่วมพิธีมงคลสมรสนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะของชุมชนลาวเวียงเลยนะคะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่ดีงามนะคะของชุมชนแห่งนี้นะคะครูชูก็ได้ภาพความประทับใจสวยๆมาฝากนะคะ
มาตัวดีตัวงามมาที่พิเศษเท่าเทศวันด้วยข้ามให้เจ้าได้
สร้างความประทับใจให้แขกที่มาร่วมงานนะคะ ในพิธีนะคะ เอิ้นขวัญนะคะ หรือเข้าพิธีนะคะ มงคลสมรสให้กับคู่บ่าวสาวในครั้งนี้นะคะ ให้มีความสุขนะคะ วันนี้ครูชูก็ได้มาถ่ายทำให้กับเพื่อนๆเรียกขวัญแล้วเห็นไหมคะ มีความสุขใช่ไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เรียกขวัญแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะสร้างความประทับใจเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เรียกความประทับใจนะคะ ให้กับ คู่บ่าวสาวนะคะ และตอนนี้ก็ไปผูกนะคะ ให้กับ เจ้าบ่าวนะคะ นี่ค่ะพิธีนะคะ เป็นพิธีที่ดีงามนะคะ เป็นพิธีที่ดีงามในงานมงคลสมรสนะคะ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะคะ ในการประกอบพิธีมงคลสมรสในครั้งนี้นะคะ นี่นะคะ
ขอแก้วขอแก้วน้ำขอแก้วน้ำจะแก้วหน่อยด้วยครับ
นะคะ ตอนนี้นะคะ นะคะภาพความประทับใจสวยๆมาให้นะคะ เป็นประเพณีที่ดีงามนะคะที่ถือสืบทอดกันมาช้านานนะคะตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะชั่วลูกชั่วหลานตราบเท่าทุกวันนี้นะคะซึ่งนะคะชุมชนเราเวียงแห่งนี้ก็ได้จัดงานขึ้นนะคะเกี่ยวกับงานมงคลสมรสนะคะในพิธีงานแต่งงานในครั้งนี้นะคะ นะคะสวยสดงดงามมากเลยนะคะประดับประดานะคะประดับประดาในพิธีก็สวยสดงดงามนะคะนะคะสวยนะคะก็บรรยากาศ รอบๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูนะคะ ตอนนี้ก็คือความนะคะ บรรยากาศรอบๆงานนะคะ จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะตอนนี้ก็กำลังทำพิธีนะคะสำคัญอีกตอนหนึ่งนะคะนี่นะคะป้อนไข่นะคะซึ่งหาดูได้ยากมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะป้อนไข่แล้วนะคะหาดูได้ยากมากเลยนะคะตอนนี้ก็นี่นะคะไข่สวยไหมนะคะ ป้อนไข่แล้วนะคะ เป็นฝ่ายที่ไปป้อนไข่มาให้นะคะโทษนะคะ
ตั้ง
นี่นะคะพิธีป้อนไข่นะคะเจ้าสาวป้อนไข่ให้กับเจ้าบ่าวนะคะตอนนี้นะคะ นะคะแล้วก็เจ้าบ่าวก็ป้อนให้กับเจ้าสาวแล้วนะคะเป็นที่น่ารักมากๆเลยนะคะน่ารักไหมนะคะ
น้ำมาไว้ไม่นั่นนะสิแค้น น้ำกินมีบ่อยู่หัน
นี่นะคะ
โอ้อันน้ำกินอันนี้บ่เจ้าบ่าวกินเรากินอะไร อันนี้น้ำเพิ่นถามถามถาม เจ้าบ่าวบ่กินเราบ่กินเรา
ตอนนี้ ก็ทานเข้าไปแล้วนะคะเราก็เรียกว่านะคะนี่นะคะเป็นประเพณีที่ดีงามเลยนะคะเป็นประเพณีที่ดีงามนะคะที่สืบทอดกันมานะคะอันนี้นะคะหาชมได้ยากนะคะหาชมได้ยากเลยนะคะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมเลยนะคะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะคะของชุมชนเราเวียงแห่งบ้านหนองขามเลยนะคะนี่นะคะประเพณีนี้นะคะเป็นประเพณีที่สวยงามนะคะประเพณีที่สวยงามและดีมากๆเลยนะคะนี่นะคะหาชมได้ยากนะคะดูนะคะนี่นะคะพิธีจัดขึ้นนะคะ ของชาติพันธุ์ราเวียงหรือชุมชนราเวียงแห่งบ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งเป็นประเพณีที่หาดูได้ยากนะคะตอนนี้นะคะก็เอาสายสิญจน์นะคะสายสิญจน์ ตอนนี้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวก็ตอนนี้นะคะนี่นะคะ ดูนะคะโอ้โหรักที่หวานชื่นนะคะรักที่สมหวังนะคะรักที่มีแต่ความรักนะคะ เนี่ยนะคะ รักสุขสมหวังเลยนะคะ อยู่กันยาวยืดยาวถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เงินทองก็ไหลมานะคะ เข้ามาหาทั้งคู่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ให้ศีลให้พรกันนะคะ ก็ทำพิธีนะคะ มอบความรักเลยนะคะ ให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ นี่นะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ ในพิธีนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะป้อนอีกนะคะ ก็ชมตอนต่อไปนะคะ ว่าจะป้อนอะไรนะคะ นะคะ เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบนะคะ ก็เหมือนกับว่าให้มัดรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ให้เอาใจสองใจของทั้งคู่นะคะ มาเป็นหนึ่งรวมกันนะคะ เกี่ยวกับข้าวต้มมัดนะคะ ให้รักกันนะคะ หัวใจสองดวงนี้เข้ามาผูกด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมกันมาเป็นหัวใจเดียวกันนะคะ ให้รักกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ ทำอะไรจะได้กล้วยกล้วยเลยนะคะ เป็นความนะคะของอัตลักษณ์ซึ่งคงประเพณีที่ดีงามนะคะ ของชาติพันธุ์ลาวเวียง หรือชุมชนลาวเวียงแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีวัฒนธรรมที่ดีงามมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการนะคะ มัดรวมหนึ่งใจเดียวกันเลยนะคะ ให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ ในงานมงคลสมรสในครั้งนี้นะคะ ทำอะไรจะได้กล้วยกล้วยนะคะ รักอันหนึ่งอันเดียวกันเห็นไหมคะ มัดรวมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ชีวิตมีความสุขนะคะ มีความสุขสมหวังเลยนะคะ นี่นะคะ พิธีนะคะ ในงานมงคลสมรสในครั้งนี้นะคะ เป็นพิธีที่หาชมได้ยากมากเลยนะคะ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นนะคะ เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนะคะ ของชุมชนลาวเวียงแห่งบ้านหนองขาม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ สร้างความประทับใจนะคะ กับแขกผู้มาร่วมงานนะคะ ซึ่งคนประเพณีนะคะ และอัตลักษณ์ไว้ที่ดีงามเลยนะคะ อันนี้คุณครูก็สร้างความประทับใจให้แขกที่มาร่วมงานนะคะ นี่นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ